ยำมะเขือกับข้าวบ้านๆแต่อร่อยมากเลยนะเจ้า สวัสดีเจ้า ปะกับป้านอมเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้พาเข้าครัว ทำอาหารเหนือ เป็นเมนูอาหารพื้นบ้านนะเจ้า ยำมะเขือ ถั่วฝักยาว ใส่หมักแข้งตัวนะเจ้า แล้วก็ใส่หมู เดี๋ยวป้าจะเอาหมูไปต้มให้สุกก่อนนะเจ้า ยำมะเขือ ถั่วฝักยาว บางบ้านก็จะใส่หมูย่าง จิ้นปิ้ง จิ้นนึ่ง บางบ้านก็จะใส่เฉพาะน้ำปลาร้านัวๆก็ลำแล้วนะเจ้า แล้วแต่ความชอบของแต่ละบ้านเนาะ ผักก็มีต้นหอมผักชี ใบหอมป้อมเนาะ ผักสะระแหน่ ยอดหอมด่วนงามๆเลยนะเจ้า ยำมะเขือก็คงจะคล้ายๆซุปนะเจ้า แต่อันนี้เป็นสูตรยำทางภาคเหนือเนาะ ก็มีพริกสด กระเทียม หอมแดง น้ำปลาร้าต้มสุก แล้วก็ผงชูรสเจ้า จุดไฟตั้งหม้อเติมน้ำสะอาดลงไป รอจนน้ำเดือดแล้วก็เอาหมูลงไปต้มนะเจ้า ใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อยเจ้า แล้วก็เอาถั่วฝักยาว มะเขือลงไปต้มเลยเนาะ แข็ง ปิดฝาไว้ตรงนี้นะเจ้า เดี๋ยวมาดูกันตอนสุกเนาะ มาดูก่อนนะเจ้าว่าสุกหรือยัง โอ้สุกแล้วเนาะ มะเขือสุกนิ่มแล้วเจ้า ปิดไฟ ตักออกพักไว้ก่อนนะเจ้า เอาพริกกระเทียมหอมแดงมาคั่วก่อนนะเจ้า คั่วกับกระทะเอานะเจ้า วันนี้ป้าบ่ได้ติดเตาถ่านเนาะ ซอยผักเตรียมไว้ก่อนนะเจ้า หอมด่วนก็เด็ดเป๋นใบเอานะเจ้า ซอยหมูต้มก่อนเนาะ มะเขือก็เป๋นแมงเนาะ เป๋นแมงก็บ่เอาแล้วเจ้า มันเสียเนาะ พริกกระเทียมหอมแดงลงไปเลยนะเจ้า ตามด้วยมะเขือเลยเจ้า ถั่วฝักยาวลงไปเลยเนาะ หมูต้มสุกใส่ลงไปเลยเจ้า ใส่ไปเลยเจ้าทัพพีครึ่ง ตามด้วยแป้งนัวนะเจ้า ผงชูรส ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย คนเข้ากั๋นเนาะ ตักออกมาคนในชามนี่เนาะเจ้า จะได้คนถนัดถนัดเนาะ ชิมก่อน มันจืดไปนะเจ้า ป้าขอเติมน้ำปลาร้าต้มสุกหน่อยเนาะ ใส่น้ำปลาหน่อยนึ่ง ขั้นตอนสุดท้ายใส่ต้นหอมลงไปเลยเจ้า ต้นหอมซอยเนาะ ผักชี หอมป้อมเนาะเจ้า หอมๆ เลยนะเจ้า ผักสะระแหน่ หอมด่วน ใส่ไปเลยจ้า เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยเจ้า ยำมะเขือถั่วฝักยาวเนาะ เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟกั๋นเลยเจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วเจ้า ยำมะเขือถั่วฝักยาว กับข้าวบ้านๆ แต่ลำขนาดนะเจ้า มาเจ้าเพื่อนๆ ปี้น้องกิ๋นข้าวตวยกั๋น ขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามาชม ฝากกดไลก์กดแชร์เป๋นก๋ำลังใจ๋ป้านอมตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่ สวัสดีเจ้า